ครับ มาดูนะครับดูวิธีการ ตอกแบบง่ายๆโดยอาศัยพลัง แรงที่เราใช้ กดกดลงไปนะครับอาศัยพลังคนเราครับ แน่นอนครับการที่ตอกแบบนี้มันจะไม่มีผลเสียหายกับ โครงสร้างเก่าๆเพราะว่าการที่เราตอกเสาเข็มนะครับเราใช้เข็มลงไปเนี่ยมันมีการแทนที่ของดินครับดินมีการไหลใต้ใต้ใต้ดินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ดินในส่วนนี้แหละครับทำให้บ้านทรุดบ้านไอ้เสาก็ต้องเป๋ไปต่างๆนะครับทำให้เกิดการเสียหายในระหว่างการก่อสร้างโดยการใช้ ปั้นจันตอกนะครับเนี่ยมาดูครับดูครับ เนี่ยแรงพี่น้องคนไทยเราแท้ๆเลยเนี่ยนะครับ เบิดจำเบิดนี่ครับ เนี่ย ครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วง่ายๆเลยโอ้โห เก่งมาก พลังยอดเยี่ยมจริงๆเลย ครับดูนะครับท่านดูว่าการการไหล การตอกเนี่ย
นู่นเนี่ยไปเดินอยู่ด้วย
โชคดีส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้นะครับปัจจุบันนี้เราจะใช้
เปลี่ยนนี่ด้วยนะเนี่ย
ใช่ อ๋อ
เปลี่ยนถังแก๊สด้วยนะเพราะถังแก๊สของเก่าเขาถมไว้แล้วมันแตก
อ๋อ อ๋อแตกครับใช่ใช่ต้องเปลี่ยนครับ บอก
ตุ้ยแกล้งผมอยาก
เดี๋ยวนี้ก็ใช้แมคโครหมดแล้ว นี่โชคดีมากเลยครับกดกดกดเบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ดนี่ เรียบร้อย
มัน ของเราไม่ลึกจริงแต่ของเรามันได้กว้าง
กว้างใช่
ได้กลุ่มนะได้กลุ่มก็รับน้ำหนักได้
ครับ ครับ ไอ้เข็ม อีกดูนะครับเพื่อนเพื่อนนี่เสานี้เขาไอ้เข็มเนี้ยเข็มเข็มเก้าต้นนะครับข้างล่างอ่ะนี่ไม้
ไอ้หนวดทอเนี่ย
ไม้ยูคาครับสนสน
ไอ้เหี้ยปากกูหนุ่ม
อยู่หก
หาไม่ได้
หกนิ้วอ่ะ
สนหกนิ้ว
เอาเดินมา
ครับนี่ไม้หกนิ้วนะครับ ไม้ยูคาหกนิ้วดูครับหกนิ้วเพื่อนเพื่อนครับนี่นี่คือนี่
ไป
ความ นี่ครับนี่ครับพลังมหาศาลเนี่ยพลังนี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็เป็นการส่งหัวเสาเข็มนะครับ หลังจากนี้แล้วนี่นี่เป็น footing ที่เก้าต้นนะครับก็สามารถรองรับ อาคารสูงได้ครับ สามชั้นสบายถ้าลักษณะนี้ นี่ครับ
ไอ้หนุ่มเดินมา
ผมทำมาสามปีริมคลองไม่สุดเลย
อ๋อ ครับ
ตลิ่งชันผมทำมาสามปีริมคลองยังไม่สุดปีเจ็ด
ไม่ขึ้นเลย
โอ้ดีจังเลย นี่ครับนี่ครับโอ้เก่งมาก
ปกติริมคลองนี่มันจะต้องทรุดตัวไว
ใช่อย่างนี้ไม่สุดครับเพราะ
นี่โมโหเมียมึงบอกว่าเหี้ย
ดีมากเลยดูสิ
แต่อันนี้ ทำห้องเดียวนะไม่ได้อะไร
นี่แหละ ครับ
ใช้เกินแล้วเกินมาแล้ว
เอาทีนี้สามเกอร์มาแล้วสามเกอร์สี่เกอร์มาแล้วเพื่อนมีการคือไอ้จุดจุดหนึ่งอ่ะเราไม่สามารถที่จะใช้แรงคนได้มากเท่าไหร่แล้วก็เพื่อความสะดวกเร็วกว่าเดิมครับเราใช้สามเกลอลงมาเลยครับ ครับ สามเกลอนะครับตอนที่ผมเรียน ช่างก่อสร้างเล็กๆสมัยก่อนผมก็ใช้จน กลายเป็นอีกหนึ่งเกลอกลายเป็นสี่ห้าเกลอเหมือนกันครับเนี่ยครับ นี่ครับเป็นการส่งหัวเสาเข็มนะครับ หัวเสาเข็มนี่หากเราเราใช้ เข็มตอกธรรมดานะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับครับบึดจำบึดเนี่ยยิ่งตอกไปเงินยิ่งไหลมาเห็นไหมครับนี่นี่ นี่ครับเพื่อนๆแทบจะ หาไม่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับอย่างน้องๆที่นำไปเป็นศึกษาวิชาการ ในการเรียนรู้นะครับเพื่อนๆน้องๆครับลูกๆหลานๆครับเนี่ยอีกรูปแบบนะครับซึ่ง เราใช้พลังงานธรรมชาติจากคนเราก็ได้ครับ อ่านี่อีกเทคนิคหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับของการตอกเสาเข็ม
อันนี้มันไว้สำหรับฐานฐานที่แคบๆมันจัดเนี่ยมันสถานที่มันกว้าง
ครับ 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 พี่แล้วพี่ตอกมากี่ปีแล้วครับอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ผมรับเหมาทำ
รับเหมาเหรอครับ
ถ้าชุดต่อนี่คือชุดนี้กับ
อ่า ถ้ามีคนสนใจอ่ะพี่จะฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมครับ
เอาได้ครับ
ขอฝากเบอร์โทรด้วยนะครับขออนุญาตฝากด้วยนะครับเบอร์อะไรครับพี่ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หกสองแปด
หกสองแปดครับ
แปดห้าสี่เก้า
แปดห้าสี่เก้าครับเพื่อนๆครับสนใจโทรมาได้นะครับอ่าติดต่อกับท่านโดย
ช่างเดียว
โดยตรงครับ ก็ไม่ต้องผ่านผมนะครับก็
ช่างเดียวครับ
ครับช่างเดี่ยวครับ ผมคงได้มีงานให้ท่านทำด้วย ครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ถือว่าแน่นแล้วแน่นมากแล้ว อ่า ครับ นะครับ
แรงดี
แรงดีไง
แรงดี
ยกแรงไม่เท่าไหร่ดึงเนี่ย
พี่ไม่ออกแรง
อ่าเห็นไหมครับ
อังไงมันไปหาหู
ครับปรากฏว่าเรียบร้อยแล้วครับนี่เสา อ่าเสา ไม้ ขนาดหกนิ้วนะครับไดเม diameter เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วใช้เก้าต้น แล้วก็ ทำฐานเรียบร้อยแล้วจะมีทั่วๆไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับไม่ต้องไอ้ลังเลใจว่า อ่าแล้วมันต่อง่ายอย่างเนี้ยบ้านเราไม่พังไม่ทรุดเหรอไม่ทรุดหรอกครับเพราะว่าไอ้ฐานรากที่เราใช้เสาเข็มนี่เป็นตัวพยุงให้ ให้ในในการรองรับน้ำหนักเพราะเราต้องมี footing อีกทีเททับเสาเข็มนะครับหลังจากนั้นเราก็มีมีคานมีพื้นที่จะประคับประคองไม่ให้กดลงไปเกินไปครับแต่นี่เป็นการเสริมความแข็งแรงให้มากกว่าเดิมนะครับใช่ไหมครับพี่ น่า เคยอย่างนี้เคยตอกถึงตึกกี่ชั้นครับพี่ลักษณะนี้
สี่ชั้นห้าชั้นก็ได้
สี่ชั้นได้ครับสี่ชั้นห้าชั้นได้
คือเราเสริมเสริมเข็มเข้าไปเสริมความยาวเข้าไปอีกหน่อย
ครับ
แต่บางที่มันก็ตีไม่ลงนะยาว
ใช่ไหมฮะพอบางทีโชคดีไม่นี่ตรงนี้มันที่เป็นที่ ที่นิ่มไม่มากเท่าไหร่นะเพราะแต่ก่อนเป็นบึงบัวแถวนี้ บึงบัวครับ ครับ เพื่อนๆครับน้องๆนะครับ การตอกเสาเข็มฮะมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบมีบอพายหมายความว่าเราใช้เจาะลงไปก่อนแล้วเทคอนกรีต ลงเหล็กอย่างที่ผมสร้างตึกใหญ่ๆนะครับ ตึกอย่างตึกสูงๆหลายๆตึกนะครับ ในกรุงเทพศูนย์การค้าต่างๆเราใช้เยอะมากตั้งแต่ bore pile แล้วก็ piling หมายความว่าการตอกใช้ปั้นจันตอกนะครับแต่ทุกอย่างของการตอกลักษณะนั้นครับ ทุ่มเทและเสียตังค์มากครับและเราก็ต้องตอกจนกระทั่งมันแข็งแรงถ้าเป็น piling ที่เราใช้ปั้นจันตอกนะครับหมายความว่า last ten blow last ten blow สิบสิบ สิบครั้งสุดท้ายอ่ะหมายความว่าถึง strength ของของพื้นข้างล่างแล้วที่รองรับ เสาเข็มได้ครับแต่ที่นี้ เรามั่นใจว่าใช้ลักษณะนี้สำหรับบ้านแค่สองชั้นนะครับรับได้สบายเป็นโรงรถที่เสริมออกมาซึ่งของเดิมก็มีการตอกเสาเข็มคอนกรีตแล้วแหละครับ อีกรูปแบบนะครับของการ การทำเสาเข็มนะครับเพื่อนๆครับขอ ส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเก้าต้นครับเป็นเก้าต้นหมดเลยนะครับ เก้าต้นครับ ดีครับการที่เราใช้แรงแรงของคนเรามาตอกนะครับ มันจะส่งให้กับ ไอ้ความเสียหายที่จะเกิดกับหมู่บ้านเรานี้นะครับหรือว่าจะไปแรงคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผลักดันดินให้ไอ้ดินส่วนเนี่ยไปดันให้เสา ซึ่งเป็นฐานเสาเข็มของเขาเบนหนีไป ทำให้เสาเสียศูนย์ครับ อย่างนี้ดีดีที่สุดครับแน่ขอแนะนำนะครับในยุคนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ อย่างที่มีเบอร์ของช่างไว้แล้วติดต่อโดยตรงกับเขานะครับตัวผมเองก็ยินดีครับเราจะเป็นที่ปรึกษาด้านควบคุมและบริหารการจัดการก่อสร้างให้กับทุกโครงการครับ จะเล็กจะใหญ่เราไม่ไม่ไม่สนใจครับเราก็ต้องการเพียงเพียงว่าทุกผ่านทุกงานที่ผ่านมือเราขอให้มันมีคุณสมบัติมาตรฐานงานก่อสร้างเป็นที่ยอมรับ ของเจ้าของโครงการและก็ คณะทำงานซึ่งหมายความว่าชื่อเสียงเขาไม่เสียครับ ครับนี่เห็นไหมครับว่า ครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ นำความรู้หรือว่าไปเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับน้องๆที่เป็นนักศึกษาก็อย่าลืมนะครับหาก เอาไปเป็นต้นแบบในการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตในการ ก่อสร้างอะไรก็ได้นะครับ ครับสวัสดีครับโชคดีได้เจอกันอีกนะครับ